พ่อชัยอีกครั้งค่ะสวัสดีค่
อาอา
สวัสดีค่
สวัสดีครับพ่อ
อ๋อหวัดดีหวัดดี
ะ
ชัยนะครับ
ครับหวัดดี
สวัสดีพ่อชัยอีกครั้งนะคะ
ได้ยินข่าวว่า ผู้ใดก็โทรมาบอกตัวเลขแนวทางของคุณพ่อนะครับ
อืมไอ้ จากชัยภูมิพู้นล่ะ
ครับ เพิ่นอายุประมาณเท่าใดพ่อ
เอ่อ60 6 59 60นี่ล่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นมาฝากลงนำเนาะ
โอ้เลขเพิ่นเป็นจังไดพ่อตามสถิติ
ครับ
จั่งซี้เพิ่นก็ว่าเข้ามาแล้วสามงวดเต็มๆเดะสามตัวพู้นเดะ
ฮะ
เลขเลขขามสามตัวเลขเพิ่นเด้อ
เขาสามตัว
ว่าจังไดก็พ่อ
เลขสามตัวนี่เข้ามาแล้วสามงวดต่อกันว่าซั่นนี่งวดที่สี่งวดที่สี่ว่าซั่น
เข้ามาสามตัวสามงวดติด
สามงวดติดว่าโอ้มันก็พอใช้อยู่นั่นล่ะก็เลยว่า
โอ้แสดงว่างวด
ครับ
จั่งซี้เนาะ
ว่างหันมันเก้าเจ็ดสองผลตัวเนาะ
แม่นครับ
มันมีมีสามตัวเลยบ่แม่นเก้าเจ็ดสองมันมันมันเป็นเลขโต๊ดนะ
โอ้มันเป็นเลขโต๊ด
มันเข้าโต๊ด
สามตัวแตก
สามตัวแตกนะแต่ว่ามันมันเป็นเลขโต๊ดว่าซั่น
เพิ่นเพิ่นเล่าให้ฟังนั่น
เว้าให้ฟังหั้นล่ะ
จังไดแน่สถิติเพิ่นนี่เดินดีแมันบ่
เตือนดี
เป็นเลขสูตรบ่คือเลขหยัง
ที่เป็นเลขสูตร
อืม
เป็นเลขสูตรเพิ่นเอามาเพิ่นนั่นมาให้ลงนำน่ะเป็น
รับชัยภูมินะคะ FC
เอาเป็นเลขลับเนาะ
ค่ะ
ลับชัยภูมิน่ะ
อืม
เพิ่นพิการพร้อมบ่พ่อ
เพราะพิการ
อื
อืม
ม
มันบ่มีผู้ไปลงไปอันนั้นเพิ่นหลายเพิ่นเลยว่าเลย
อัน
ไปหาเพิ่น
มาขอลงนำบ่มีผู้ไปหาว่าซั่น
อยู่ชัยภูมิแม่นบ่พ่อ
อยู่ชัยภูมิอยู่ชัยภูมิอำเภออิหยังนี่ล่ะ
อ๋อก็เลยโทรหาพ่อ
เลยโทรมา
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งอันนี้ล่ะ
เห็นพ่อชัย
ตาก็บ่ดีปานใดดอกแต่ว่าเพิ่นพอเห็นว่าซั่น
อืม แต่เราเฮ็ดมาตลอดบ่พ่อ
เฮ็ดมาตลอดเฮ็ดมาแต่ตั้งที่เป็นบวชเป็นพระ
แต่ก่อนเพิ่นเป็นพระ
เพิ่นเป็นพระอยู่เป็นยี่สิบปี บวชพระยี่สิบปีก็มาเฮ็ด
เพิ่นก็เลยได้สูตรมาจั่งซี้บ่
ได้สูตรมาเฮ็ดเลยสึกออกมาว่านี่ล่ะตาบ่ดีน่ะเลยสึกว่าซั่นเพิ่นว่า
ตอนตอนที่เพิ่นบวชนี่เลขเข้าดีบ่
เขาเป็นให้เพิ่นว่า
ฮะ
เขาจนสร้างวัดสร้างวาจน <laughs> จนได้บ่แม่นน้อยๆเนาะ
เลขนี่เข้าสามตัวบ่อย
เลขเพิ่นว่าเขาสามโตสองโตสามโตห้วยต่องวดสี่งวดห้างวดก็มีว่าซั่น
จนได้สร้างวัดบ่
ตามเพิ่นตามเพิ่นเว้าสร้างวัดนั่นล่ะตอนนี้
อ๋อ
เขาเป็นไห้บ่พ่อ
เขานี่เป็นให้ว่าซั่นเลขสูตรของเพิ่นสูตรนี้ล่ะ
อ๋อ จ้ะ
เข้าจนได้สร้างวัดว่าซั่นพี่น้อง
บาดนี้เลยได้ ได้ว่ามาขอออกนำแหน่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็ว่าจักสิว่าจั่งใดแล้วก็ว่าก็ออกตัวซั้นเนาะ
ออกก็ออกเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าเลขล่างมันมีอยู่สามตัว
ค่ะ เลขล่างมีสามตัว
เลขอั่นเลขสามตัวน่ะมีอยู่สองคู่
ค่ะ
เลขสามตัวมีสองชุด
มีสองสองชุดเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
มีแค่สองชุด
เพิ่นให้ตัดเอาเลยคือว่าเพิ่นแยกให้มาอีกครับ
ก็ก็ บ่บ่ตัดเดะ
อืม
เพิ่นก็มาใส่อันนี้ล่ะมาใส่อันในอันนี้ล่ะมาใส่นำอันนี้นำก็สิตัดนะก็สิตัดแบบอันนี้ล่ะบนล่างนั่นหวะบ่แม่นว่านั่นเนาะ
ที่มาของวัด ชัยภูมิ
ครับ
สามตัวนั่นก็บนล่างโลดบ่แม่นว่าสิไปจับแบบ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
มันก็บ่แม่น
สามงวดติดมาแล้วแม่นบ่พ่อ
สามงวดติดเหรอ
ครับ
เข้าสามตัวสามงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะค่ะเนาะ
ลางงวดลางงวดก็ ตัวอิหยังล่ะ6 706อิหยังน่ะ
ครับ
อืม
นั่นล่ะมันมันตรงคักว่าซั่นนะว่างวดหนึ่งหั้นมันบ่ตรง
อู้
มันเป็นเลขโต๊ด
คือแม่นแท้เฮาคือโชคดีแท้พี่น้องมื้อนี้เอารอ
เลขโต๊ด จั่งว่า
เนาะ
ติดตามเด้ออันนี้จะเป็นงวดแรกนะคะที่
ได้แนวทางลับนะคะ
เป็นงวดแรกที่อั่นเราเราสิออก
เราจะได้ตัวเลขของเพิ่น
งวดแรกลับ
นี่เขาเจ้าเนาะ
ค่ะ
ชัยภูมิ
เพิ่นมีเด็กเด่นมาให้อยู่บ่พ่อ
บ่มีเดะมีจับมาเท่านั้น
อ๋อจับมาเป็นชุดเลย
มาเป็นชุดเลยจับชุดมาส่ำนั้นเลย
ครับ
จับมาเป็นชุดเลยสามตัวมีจักหางพ่อ
ค่ะ
เอาสามตัวนั่นมีอยู่อีกสองสองชุด
สองชุด
มีแค่ มีแค่สองชุดบ่
สองชุดสองชุด
ครับ
เอาเอาเอาเลย
สามตัวมีสองชุดเท่านั้น
ตัวใดพ่อ
เอ่อเก้าสามสอง
เก้าสามสองกับหยังพ่อ
ครับเอมันใบอยู่ไสล่ะเนาะเป็นสี่หกสามตัวหนึ่ง
สี่หกสามเก้าสามสองกับสี่หกสาม
เออมีมี
สองชุดแค่นี้บอก
สองชุด
สี่หกสามเนาะ
แล้วก็เลขกันสองตัวนั้นมีอยู่สามสามชุด
สองตัวสามชุด
สองตัวนั่นคือสองหก
สองหก
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเว้ามาเพิ่นก็ว่าล่างเนาะ
ครับ
เราก็บ่คำว่าเราจักแต่ว่าก็บนล่างโลดถ้ามันนั่น
ค่ะ
กันพลาดนะพอเนาะ
กันพลาดบนล่างโลด
กันเสียเที่ยว
แล้วก็หกสาม
รับชัยภูมิ
และ
หกสามแล้วก็หนึ่งห้า
หนึ่งห้าสามชุด
มีมีสามชุดเท่านี้ล่ะ
ครับ เพิ่นก็ให้บ่หลายเนาะพอเนาะ
บ่
โอ้เลขบ่หลายได้นี่เนาะ
แต่ละงวดนี่บ่ให้หลายว่าซั่น
เลขแข็งๆเลยเนาะค่ะเนาะ
เนาะ
เพิ่นบ่ให้หลายสามตัวก็มีมีงวดละลางเทื่อนี่เฮ็ดออกมาได้ชุดเดียวก็มีว่าซั่น
บ่ได้หลายไหม
ป๊
หืม
ออกมาได้ชุดเดียวเข้าโต๊ดก็มีแล้วว่า
าด
อืม
เราก็บ่รู้จัก
คือคักแท้พ่อ
แล้วแต่สิเฮ็ดได้
เนาะ แล้วแต่สิเฮ็ดได้ว่าซั่นอื้อมันมันชนกันหลายก็คือได้แค่ชุดเดียว อันนี้มันได้สองชุดนี่
อืม
อืม
ถ้างวดใดเฮ็ดแล้วเลขมันเดินดีได้แค่ชุดเดียวก็คือจับชุดเดียวเลยบ่
เออมันจับชุดเดียวเลย
โอ้แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าบ่เยอะเดะนี่
ลางเทื่อลางลางเทื่อมันจับเราจับมาจั่งซี้มันก็เข้าแต่สองตัวก็มีจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าสองตัวนี่
ได้คุยกับเพิ่นบ่พ่อเพิ่นมักสองตัวเด่นๆเพิ่นมักตัวใดได้คุยกับเพิ่นบ่
เพิ่นบ่เว้าเดะเพิ่นว่าเอาเอา
เอาเลยบ่เพิ่นว่า
สองสองคู่นี่เลยนี่
ครับ
สองคู่
สามสามตัวนี่คือสองคู่นี่
อืม
ว่าซั่น
ครับ
บ่ออกคู่หนึ่งออกคู่หนึ่งดอกหวา
เก้าสามสองกับสี่หกเจ็ด
สี่หก
สี่หกสาม
บ่สี่หกสาม
โอ้สี่หกสาม
หกสามสี่หกสามเด้อ
อ่านผิดเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆ อันเพิ่นบอกว่าให้เอานี่เพิ่นให้เน้นให้หยังบ่ว่าเอาหลายปานใดมั่นใจเท่าใดสิแหม
บ่ บ่บ่ได้บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าเน้นเพิ่นว่าเอาออกไปเลยอั่นซ้ำสองตัวนี่เฮ็ดจั่งใดก็ถูกว่าซั่น
โอ
จั่งใดก็ถูกบ่พ่อ
เฮ็ดจั่ง้ใดก็ถูกว่าซั่นเราก็บ่รู้จักเนาะเราก็บ่เราบ่เห็นนำเขาเจ้า
มันน้อยมันน้อยเนาะค่ะแค้น ๆ เลยเนาะค่ะพ่อเนาะ
เฮ็ดจั่งใดก็ถูกนี่บ่
เฮ็ดจั่งใดก็ถูกว่าซั่นแล้วเลาว่า
แต่ว่าเราติดตามปัญญาชัยมาเราเลยอยากมาขอ
มันติดตามมาโดนเลยอยากมาขออั่นออกว่าซั่น
ขออันนี้นำ
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ออกให้เรานำ โอ้ย บอกให้เพิ่นออกโลดพ่อได้ตัวเลขมากก็ได้แบ่งปัน FC ให้ FC ถึกนำแหน่
ผมห่ามันโชคเนาะห่าห่าโชคห่าอั่น
ค่ะ
ถ้าเบิ่งเธอหมานนำกันเนาะพี่น้อง 463กับ 932เพิ่นสิเน้นสุดอยู่พี่น้อง
นั่นนำ คนก็บ่แม่นคนอันนั้นดอก คน เอาจั่งใดเอาที่ใส่อยู่บ่
อะ
ให้พ่อเนี่ยโชว์
มามา
ให้ FC
ค่ะ
โชว์โชว์เนาะ
เบิ่งเลยครับ
อันนี้เลขลับชัยภูมิแม่นบ่นี่
ค่ะพ่อ
รับ
อ่า
แม่น
ชัยภูมิครับ
รับชัยภูมินะคะ
เลขลับชัยภูมิ
เราติดตามงวดแรกค่ะ
อ่า FC นะคะสำหรับตัวเลขของรับชัยภูมินะคะ
อา
เราได้มางวดนี้นะคะ เป็นงวดแรกงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 3 ตัวเดินดีมาก งวดนี้ให้ 2 ชุดนะคะ 3 ตัว 932 และ 463 2 ตัวเน้นๆ 2663 และ 15 นะคะ อันนี้จะเน้นล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้อง แต่ว่า 3 ตัวสามารถตัดเลนได้นะคะไปมักไปชอบ
อืม ตัดตัดเล่นนำ
กับพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะค่ะ
ถ้ามันพลาดเนาะ เบิ่งเบิ่งเอา
เบิ่งเอา
คันมันถูกก็มันก็สิได้ต่อแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็สิได้ต่อตั่ว
พ่อเพิ่นบอกว่าจะได้เกาะเอาโลดสองสุดนี่บ่
เอาเอาลงแค่ส่ำอันนี้ล่ะว่าเราว่าเฮ็ดจั่งใดก็ถูกว่าซั้น
อืม
จั่งใดก็ถูกเนาะพ่อเนาะ
อ้อ ฮ้ายเฮ็ดจั่งใดก็ถูกกันฮ้ายก็ซื้อโลดแหล้วซั้นดอก
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเข้ามาสามงวดติดแล้วเด้อค่ะ
เออ
FC
สามงวดติดเลาว่ามันบ่มีหม้องสิไปลงว่าซั้น
ค่ะ
อื
อืม
มเอาดีแล้วดีแล้ว
ก็หัวแต่
ดีแล้วค่ะ
พี่น้อง
นำอันนี้มาเลาก็เบิ่งในคลิปไทเรานี่ล่ะ
ค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมาก็ฮ้วย
ค่ะ เรามีโอกาสเนาะค่ะ เพิ่นก็
เอาลง
คือเป็นจั่งซี้
ผ่านพ่อชัยมาเนาะค่ะเนาะ
ให้แล้วเด้อ
เลาก็รอเบิ่งอยู่นี่
สะพานบุญน้ำพอไส้แน่ลง
ครับ
รอเบิ่งว่ารอ
ให้แล้วเด้อรับ
ค่ะ
รอรอเอ่อรอเบิ่งเจ้าของเจ้าของอยู่ว่าซั้นมื้อนี้
ชัยภูมิ จ้า
ค่ะ
ให้โชคให้หมานำกันเนาะพ่อให้ถามแน่พ่อมักคู่ใดอยู่นี่
ไอ้มักไอ้932
เก้าสาม
อืมคันคันเว้า
932 พ่อ
สอง
มักหวามักมัก
ชัยมักเนาะค่ะ
ส่วนตัวเจ้าของเดะ
ครับ
ค่ะ
พอดีมันตรงกับพ่อชัยอยู่
มันตรงกับตัวตัวนั้นเป็นเป็น532แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มักหลายบ่ตัวนี้พ่อ
ค่ะ
ฮ้ายเลาก็ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ถูกว่าจั่งซี้แหล้วล่ะ
โอ
อือส่วนตัว้พ่อก็มักคือกัน
ค่ะ
เออ
เก้าสามสอง
932 มักอยู่
ส่วนเซียนไอ้รับชัยภูมินี่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งใดก็ถูกพี่น้อง เอ้าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ FC ผู้ใดมักผู้ใดชอบ
ค่ะ
อั่นโทรมาอีกมื้อหนึ่งว่าออกแล้วบ่บ่บ่ทันออกแหล้วซั้นดอก
เขายังบ่มาบ่
ดอก บ่ทันมีทันมาซั้นดอกเว้าให้เลา
พ่อเอาลงก่อนค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็นำไปพิจารณาเด้อค่ะ FC สำหรับวันที่
เออเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
เดี๋ยวท่านได้ถ่ายรูป
16 กุมภาพันธ์
มันเป็นเลขอั่น
69 เด้อค่ะ
สองนี่มันเป็นดับล่างอาจมันขึ้นมาบนมันมันไปตรงนี้ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เราก็บ่รู้จัก.